ครับ
มันยุบลงเดะ มันบ่ปวด ปวดก็ปวดนิดหน่อย บ่ถึงขั้นว่าได้กินยา แต่กี้มันปวดมันสิได้กินยาเดะ
อืม
แต่ละมื้อยาก็พาราใส่
ครับ
แต่ว่าแต่คุณพ่อเป่ามานี่ ถือว่าการปวดนี่ลด ลดถอยลงทุกมื้อ
ครับ
อืม ถอยลง
แต่ว่า
อืม
อั่น ตัวที่มันซึมออกมานั่นก็ยังคงซึมออกมาอยู่
โดย
แต่น้อยลงบ่
แต่ว่า
เบาลง
เอ่อระบบ
จำนวนปริมาณน่ะ ปริมาณซึมมาหน่อยหรือมาก
ปริมาณหั้นยัง ยังอยู่ อยู่เท่าเก่า เพียงแต่ว่ากลิ่นหั้นมัน
อ๋อโดย
มันลดลง
อืม โดย ๆ
กลิ่นมันลดลงหลาย
ความเน่าอะมัน
โดย
ถือว่า ไปในทางที่ดีว่าซั้นสา
อืม
สาธุ สาธุ
ก็ยังว่าสาธุคือกันนั่นล่ะ
โดนโดนเตะล้ม นี่ นี่
<chuckles>
โดนเตะล้มสิ
อ่า
ถึงสิเช็กบิลได้
จากที่ว่ามันปวด มันก็ เออ ปวดมันก็ลดน้อยถอยลงน่ะนะ
อืม
โดย
แต่กี้มันสิปวด มันสิบ่อยู่หม้องเก่า มันสิแล่นจุดนั้นจุดนี้ มันไปตามเรื่องของมันว่าซั้นสา
โดย
ปวดไปหมดทั่วร่างกายนี่ล่ะ
นี่คุม คุมได้แล้วแหละ
อื
บัดนี้เดี๋ยวนี้นี่มันก็ยังเหลือแต่ตัว
ม
ตัวขาเบื้อง เบื้องขวานี่ บ่อนที่ว่ากกกกขานั่น เพราะว่ามัน มันเป็นลักษณะว่าไข้ขึ้น สิประมาณหน่วยไข่ไก่เรานี่ล่ะ
โดย ขะน้อย
มัน มันไข่มันโพงขึ้นน่ะนะ แล้วบัดนี้เวลาเราย่างมันก็สิขัด
อ๋อ
เพราะว่ามันถูก ถูกหม้อง หม้องเส้นพอดี
มันมันยุบบ่
โดย
บ่เป่าไปมันยุบบ่
ถูกขา
มมันมันยุบแห
บ่ไป
หม้องเส้น
น่บ่
มันเบาลงบ่
หม้อง
มันก็บ่ยุบ แต่ว่าการปวดของมันนั่นลดลง
อืม อืมโดยๆ
แต่กี้มันสิปวดปวดแล้ว
เอา เอาเอาเอากล้องจับไปตรงบ่อนนั่น
เว้า
อืม
เอากล้องจับไปตรงบ่อนมันปวดน่ะ
เว้า
บ่อนมัน
อืม
เราเรา
เป็นน่ะ บ่อนมันไข้น่ะเดี๋ยวสิเป่าให้
เราจับเบิ่งนี่
สะกดให้
มันสิร้อน
โดย
ร้อนคือเราเป็นฝี
บอก
เป็น เป็นตุ่ม เป็นฝี เป็นหนองทางในนี่แหม
โดย
มันสิร้อนอยู่ แต่เดี๋ยวนี้เราจับเบิ่งนี่
อืม
มันเย็น
อื
แม่ แม่ชีเอากล้อง
ม
เอากล้องไป
แต่ว่า
เอากล้องจับไปตรงนั้นบ่
อืม
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเป่าให้
เดี๋ยว เดี๋ยวสไอ้
เดี๋ยวสิสะกดให้
แล้ว
สิสะกดให้อือ
เกี่ยวกับเกี่ยวกับการกินการนอนล่ะคุณแม่
อ่า การกินนี่ก็คือกิน เริ่มกินข้าวแซ่บ
อื
อืม
ม
กินแซ่บ นอนนี่ นอนหลับ นอนหลับดี เดี๋ยวนี้น่ะ
โดย
นอนหลับดี เพราะว่าเราด้วย ด้วยที่เราเป็นเบาหวานแด่ มันก็ลุกยามมื้อคืนเข้าห้องน้ำก็สาม
เบาเบาหวานนี่สิหายนะ
อืม
เทื่อสี่เทื่อซี้นะ
เบาหวานนี่ถ้าเป่าโดนสิหายเลยแหละ
มันเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม เพราะ
โดยๆ
แต่ว่าแต่กี้
ไตมันแข็งแรงขึ้นมา
มานั่น ไปห้องน้ำมาแล้วแม่นนอนบ่หลับโลดเดะ
โดย
บางคืนนี่สิแจ้งเลยแหละ
โดย ขะน้อย
ไปตีสองตีสามมานี่ ฮ้วย ตีห้านี่ก็แม่นว่าบ่หลับ
อืม
บางเทื่ออาจจะมาหลับหว่างหกโมงเช้าจั่งซี้
โดย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไปมาก็หลับ
อืม
นอนได้
แจ้งธรรมดา
สภาพมันคือว่าเริ่มเข้าเข้าปกตินะ
หลับ คักอยู่
หลับแซ่บอยู่เนาะ
เออ
หลับแซ่บ
หลับสนิทหลับ
<chuckles>
หลับสนิทอยู่
<chuckles>
บัดนี้เรารู้ เวลาเราตื่น ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านั่น มันรู้สึกว่าเรามี มีกำลัง มีเหือแรง
โดย
เป็นญ้อนว่า เรากินได้แด่แล้ว
อื
แต่กี้มันบ่กินเดะ
ม
แต่กี้น่ะ
<chuckles> มันบ่หิวแหล้วเนาะ
โดย
มันบ่
ประสาทมันเสียเลย
มันบ่กินเลย
อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้เรา อั่น ก็สิอาจจะเมื่อยเพลียแด่ล่ะว่าซั้นสา
โดย
แต่ตอนนี้เรากินได้นอนหลับ มันก็เริ่มมีแรงเนาะพระอาจารย์เนาะ
โดย โอ้ย
พระอาจารย์ลง ลงโลดเด้อ อนุญาตให้ลงโลดเพื่อจะได้เป็น
สาธุๆ
เป็น อ่า ทานมาธรรมให้แก่ญาติโยมคนอื่นนำนั่นนะ
โดย ข้าน้อย
เพิ่นสิได้ พระสงฆ์รักษาหายคือกันนี่ล่ะ เนาะ
อนุโมทนาเด้อ คุณแม่เด้อ
จ้า สาธุ สาธุสาธุจ้าสาธุจ้า
สาธุ อาสาธุ